วันนี้แรงมาก พัดลงเหนืออีสานเต็มแรง สี่สิบเจ็ด จังหวัดพายุฤดูร้อนกระทบหลายจังหวัด เดือดร้อนหนักเมื่อวานนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า เมษายน ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา คาดว่าในวันนี้และวันพรุ่งนี้จะหนักสุดแรงสุด สิบห้าถึงสิบหก เมษายน โดยจะเน้นไปที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและอีสานนะคะ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกก็มีฝนได้บางพื้นที่ ซึ่งจะเน้นเหนืออีสานทางตอนบนก่อน และจะค่อยๆกระจายตัวไปในแต่ละภาค ซึ่งฝนโดยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากในด้านของปัจจัย คือในด้านของแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคกลางทางตอนบน ทำให้มีฝนฟ้าคะนอง พายุลมกระโชกแรง และพายุลูกเห็บเข้ามาได้บางพื้นที่ ดังนั้นนะครับ ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมถึงนะครับ ในด้านของลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย และทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก จึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่ และมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน เรียกกันได้เลยนะครับว่ามีสามปัจจัย คือด้านของลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ เฉียงใต้ รวมถึงลมใต้ และหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุม ดังนั้นก็จะทำให้เกิดพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่ ซึ่งนะครับ ในคืนนี้เฝ้าเน้นย้ำระวัง บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและอีสานโดยเฉพาะทางตอนบนๆหน่อยนะครับ ตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร รวมถึงนครพนม และเฝ้าระวังกันต่อ มาที่บริเวณพื้นที่อุทัยธานี นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี รวมถึงนครราชสีมา และบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงในรายจังหวัดที่แอดมินได้ไล่เรียงไป ก็ต้องเฝ้าระมัดระวังกันนะครับ เพราะในช่วงนี้ประเทศไทยของเราจะมีอากาศแปรปรวน จากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด และมีปัจจัยเข้ามากระตุ้น จึงทำให้เกิดความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับเฝ้าระวังและจับตา โดยเฉพาะ สิบห้าถึงสิบหก เมษายน หลังจากนั้น สิบเจ็ด เมษายนก็ยังคงมีพายุฤดูร้อนแต่ก็ลดลงบ้างบางพื้นที่
พายุฤดูร้อน นะครับ วันที่สิบสี่
และจะเคลื่อนจากภาคเหนืออีสานทางตอนบน
เมษายนนะครับ เขาค้อ
ลงมาที่ภาคกลางรวมถึงภาคอีสานทางตอนล่างและภาคตะวันออกต่อไปนะครับ
เพชรบูรณ์นะครับ
ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด
อือหือ ฟ้าร้องเสียงดังมากครับ
ต่อไปแอดมินจะพาไปดูด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ ซึ่งนะครับ
เวลาสิบหกนาฬิกานะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จากปัจจัยคือลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้
เห็นไหมครับ เสียงไม่ค่อยดีนะครับ เป็นหวัดนะครับผม
ที่พัดนำความชื้นเข้ามา
เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นหวัดตามเสียงนะ
ดังนั้นภาคเหนือก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ
ครับพายุฤดูร้อนมาแล้วนะครับ
และจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป
ตกหนักลมแรงนะครับ
รวมถึงร้อนจัดในบางพื้นที่และจะมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน
วันที่สิบสี่เมษายน
พายุฤดูร้อนเพิ่มขึ้น
สองพันห้าร้อย
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะมีปัจจัย คือในด้านของลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย และทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมดังนั้นจะมีอากาศร้อน และจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยเฉพาะอีสานทางตอนล่างนะครับ ส่วนทางตอนบนก็จะได้รับอิทธิพล จากในด้านของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก รวมถึงในด้านของลมใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุม ดังนั้นจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ร้อยละยี่สิบ ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณพื้นที่ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคกลาง โดยนะคะภาคกลางจะมีปัจจัยที่นำเข้ามา คือในด้านของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน และลมใต้พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนบน ส่วนทางฝั่งล่างก็จะได้รับจากในด้านของลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมใต้ ดังนั้นจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ ซึ่งจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยเฉพาะในตอนกลางวันจะมีฟ้าหลัวเข้ามา ฝนร้อยละยี่สิบลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับ กับจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อากาศร้อนจัดบางพื้นที่ ซึ่งจะมีปัจจัยคือลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาร้อยละสิบ ส่วนมากจะมีฝนเข้ามาบริเวณพื้นที่นครนายก ชลบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนกรุงเทพปริมณฑลจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามา และมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมโดยทั่วไปทำให้มีอากาศร้อน และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันร้อนจัดบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในด้านของภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนร้อยละสิบ ส่วนมากเพชรบุรี พัทลุง สงขลา ยะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสี่สิบ องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิด ต่อไปนะครับ แอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดื่มไม่ขับขับไม่ดื่มลดเสี่ยงอุบัติเหตุบนท้องถนน ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งก่อนและขณะขับรถ ป้องกันการขาดสติและมองเห็นในด้านของเส้นทางลดลง จนทำให้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ ส่งผลให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุในขณะขับขี่ แม้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพียงแก้วเดียวก็ไม่ควรขับรถโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะแอลกอฮอล์เพียงแก้วเดียวทำให้การตอบสนองต่อร่างกายช้าลง จนเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุในขณะขับรถได้นะครับ เพิ่มความระวังในการขับขี่รถยนต์โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนให้มากเป็นพิเศษ ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุจากผู้ที่สัญจรร่วมทางที่ดื่มแล้วขับ หากจำเป็นต้องดื่มแอลกอฮอล์ให้ใช้บริการรถสาธารณะในการเดินทาง ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุที่จะส่งผลกระทบต่อทั้งตัวเองและผู้ร่วมสัญจรนะครับ หากต้องการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อสังสรรค์ควรหลีกเลี่ยงการขับรถไปเองนะครับ เพื่อป้องกันการเสี่ยงในการดื่มแล้วขับตั้งแต่จุดเริ่มต้น ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ